This ain't a song for the broken hearted. No silent prayer for faith.
หลังจากที่ใช้น้ำมันเครื่อง STATES ตัวนี้มา สี่หมื่นถึงห้าหมื่น กิโล อัตราการเร่งของเครื่องก็รู้สึกว่าเร่งดีกว่าที่ใช้น้ำมันเครื่องตัวเดิม ระบบคลัตช์เสียงเครื่องเงียบ อัตราการเร่งของเครื่องเป็นปกติ ความร้อนลดลงนะครับ ไม่สูงเหมือนใช้น้ำมันเครื่องตัวเก่า
I ain't gonna live forever. I just wanna
กับใช้น้ำมันเครื่อง STATES มาประมาณห้าหกเดือนแล้วก็วิ่งวิ่งทุกวัน วันนึงก็อยู่ประมาณร้อยกิโลสตาร์ทก็ง่ายครับถ้าระบบความร้อนมันก็ยังร้อนไม่มากเท่าไหร่ครับ แตกต่างกับน้ำมันเครื่องอื่น เพราะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องอื่นมันจะร้อนมากถ้าระบบเกียร์ก็ใส่เกียร์ก็ง่ายครับถ้าเป็นระบบคลัตช์เมื่อก่อนก็สองสามเดือนจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งเมื่อมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้แล้ว ยังไม่เกิดปัญหาอะไรเลย ระบบคลัตช์ก็ยังดีอยู่
ครับโรเกอร์เครื่องยนต์เดินเรียบอัตราเร่งดีสม่ำเสมอ ระบบเกียร์คลัตช์ไม่มีปัญหา ช่วยประหยัดน้ำมันได้มาก อยากให้เพื่อนๆลองใช้ดูครับ
My heart is like an open highway. Like Frankenstein, I did it.
ครับหลังที่ผมได้ใช้น้ำมันเครื่อง STATES มาจากตอนก่อนนี้ผมใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นอยู่ น้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้ใช้แล้วความร้อนมันน้อยลงครับกว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่น แล้วก็ระบบคลัตช์ระบบคลัตช์นี่ปกติผมจะเปลี่ยนเปลี่ยนคลัตช์ประมาณเดือนละครั้งหรือว่าสองเดือนครั้ง แต่ตอนนี้หกเดือนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเลยสักครั้งครับกำลังเครื่องอะไรก็ยังดีเหมือนเดิม เครื่องไม่ตกครับเวลาใช้งานร้อนๆ ความร้อนก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนตอนที่ใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออื่นครับ ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่คุณลองเปลี่ยนมาใช้น้ำมันเครื่อง STATES ดูแล้วคุณจะรู้ว่าความแตกต่างระหว่างการใช้อะมันมากกว่ากันเยอะครับ
Life. My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life.